ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKungliveTV นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเพิ่มปุ่มตั้งไอซ์วอลกับสกิลอีเวนต์พลังแห่งรูนนะครับ การตั้งปุ่มนี้นะครับ มันจะทำให้เราไม่เสียเปรียบเวลาเราจะชุบเพื่อนนะครับ ชุบเพื่อนแล้วก็ตั้งไอซ์วอลนะฮะดักกระสุนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาชาร์จศัตรูนะครับ หรือว่าเราจะชาร์จขึ้นบ้านอย่างนี้นะครับ ใช้เป็นตัวเกาะขึ้นบ้านได้นะครับ หรือว่าเอาไว้ตอนกันกระสุนตอนเราจะข้ามถนนข้ามอะไรแบบนี้กันศัตรูแบบนี้มันจะช่วยเราได้เยอะนะครับ ดีกว่าเราจะไปคลิกปุ่ม control กว่าจะเอาเมาส์ออกกว่าจะเอาเมาส์ไปคลิก skill นะครับ มันทำให้เราเสียเปรียบนะ แบบนั้นเราโดนยิงตายแน่นอนครับ มันช้ามากเลยครับ มีวิธีการตั้งค่าง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ พอทุกคนเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมครับ กด F11 1 ทีครับ กด F11 นะครับ แล้วก็ย่อโปรแกรมมาครับ ย่อลงมาเลย ปึ๊บ แล้วทุกคนก็กดไปที่ปุ่มตรงนี้นะ การจัดการปุ่มนะครับ สำหรับใครที่ต่อจอไว้นะครับ มันไปที่เกมแพดนะ ให้เรากดมาที่คีย์บอร์ดนะครับ ทุกคนก็ดูภาพประกอบจากมุมซ้ายบนตัวจำลองคีย์บอร์ดไปด้วยก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมว่า skill ตั้งไอวอลมันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะลบปุ่มเก่าทิ้งก่อนนะครับ ปุ่มไอวอลมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ปุ่ม skill พวก ไอยิงไฟเป็นไฟหรือว่ายิงเป็นน้ำแข็งเฉยอะไรพวกนี้นะครับ แล้วให้ทุกคนกดคลิกซ้ายหนึ่งทีตรงไอวอลนะครับ ปุ๊บ แล้วให้ทุกคนตั้งปุ่มที่เราถนัดนะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นปุ่ม Caps Lock นะครับ Caps Lock ตรงซ้ายมือสุดนะ เดี๋ยวผมจะกดนะปุ๊บ ปุ่ม Caps Lock มันง่ายตรงที่เวลาเรากดกระเป๋าเราจะกด Tab ใช่ไหมครับ แล้ว Caps Lock ตรงนี้มันจะอยู่ใต้ปุ่ม Tab แล้วมันจะกดง่ายขึ้นนะ คือใช้นิ้วนางก็กดได้แล้ว แล้วก็ผมจะตั้งปุ่ม skill ตรงนี้นะครับ ให้เป็นปุ่มลูกศรนะครับ ลูกศรขวาแล้วกันนะ ผมจะเอามือออกจากเมาส์แล้วก็กดนะครับ เพราะเราไม่ได้กดตรงนี้บ่อยนะครับ แต่เราจะกดใช้ไอวอลบ่อยนะครับ ไอวอลมันสำคัญนะครับ เราต้องกดให้เร็วที่สุดนะครับ เราจะได้เปรียบนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดบันทึกหนึ่งทีครับ แล้วกดออกได้เลยครับ กด F11 หนึ่งทีครับ ให้เต็มจอนะ แล้วทีนี้เราลองไปตั้งดูนะครับ สมมติเราวิ่งมานะครับ เรากระโดดตั้งปุ๊บ เห็นไหม เราตั้งได้ทันทีเลยนะครับ มันจะไวขึ้นมากนะ บอดออกมายิงนี้ปุ๊บตั้งไอวอลปิดยิง เห็นไหมมันจะไวขึ้นนะทุกคนนะ มันจะได้ปิดนะครับ พอเราจะชาร์จขึ้นบ้านนะครับ พอดีประตูโดนปิดอย่างเงี้ยเราชาร์จไม่ได้ เราวิ่งมาแล้วก็กด Caps Lock นะปึ๊บ ปึ๊บเราชาร์จบ้านได้เลยครับ แล้วก็ยิง เห็นไหม เราสามารถชาร์จศัตรูได้เลยครับ เราสามารถกดได้เลยกด Caps Lock ขึ้นได้เลย เราไม่ต้องไปกดเมาส์ออก มากดปุ๊บอย่างนี้มันช้าครับ ไม่ทันนะ เราตายแน่นอนครับ ลองดูนะครับทุกคนนะเผื่อช่วยได้นะ เวลาเราจะกดใช้ skill พวกยิงเป็นไฟหรือยิงเป็นน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะ เราก็กดที่ลูกศรได้เลยนะครับ สมมติเรายิงศัตรูได้ตรงนี้ แล้วมันมีศัตรูอยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บ เราจะเก็บของศัตรูปุ๊บเรากระโดดปุ๊บ กระโดดกั้นเก็บของได้เลย นะครับมันสะดวกมากครับทุกคนนะ ผมแนะนำให้ตั้งเลยนะทุกคนนะมันดีมากเลยนะครับมันกดง่ายแล้วเราไม่ต้องแบบเสียเปรียบด้วยนะเวลาเราจะชาร์จศัตรูหรือชุบเพื่อนพวกนี้นะครับบางทีเราอยากจะแกล้งเพื่อนอย่างเงี้ยกว่าจะกดเมาส์คลิกออกเนี่ยมันช้าใช่ไหมเราอยากแกล้งเพื่อนเราก็กดได้เลย เห็นไหมแกล้งเพื่อนดันรถได้เลย แต่แนะนำอย่าไปแกล้งเพื่อนนะครับไม่ดีนะครับไม่ใช่เพื่อนวิ่งอยู่ไปตั้งขวางหน้าเพื่อนเนี่ยไม่เอานะเดี๋ยวเพื่อนด่าเอานะ <laughs> แค่นี้นะครับเราก็สามารถตั้งไอวอลและกด skill ได้ไม่เสียเปรียบแล้วนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝาก Comment Subscribe Like แชร์กันด้วยนะครับทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ